มาพบกับ JK โน นะคะ ขอนำเสนอบ้านชั้นเดียวให้ชมนะคะ แปลงนี้นะคะอยู่สันกำแพงค่ะ อยู่ในซอยสวนน้ำนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะทุกท่าน ที่ดินขนาด สามสิบเอ็ด ตารางวานะคะ ราคา หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทค่ะ เป็นแปลงมุมนะคะ อยู่ในชุมชนค่ะ มีเพื่อนบ้านไม่เหงาแน่นอนค่ะ ทำเลก็เรียกได้ว่าเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยเลยทีเดียวนะคะ สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว หนึ่งที่จอดรถ แอร์ หนึ่งเครื่อง เครื่องดูดควัน มีม่านโปร่งกันแสง มีค่ามิเตอร์ไฟ มิเตอร์น้ำให้ และมีฟรีค่าโอนให้ด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะยังอยู่ใกล้กับโลตัสสันกำแพง อยู่ใกล้แยกแยกบ่อสร้างสันกำแพง อยู่ใกล้โรงเรียนบ้านสันกำแพงด้วยค่ะ ทำเลดีเลยใช่ไหมคะ ถ้าท่านกำลังมองหาบ้านและที่ดินอยู่ในโซนของสันกำแพง ท่านติดต่อเข้าไปได้นะคะ ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเลยค่ะ นัดเข้าชมได้ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ไปดูก่อนค่ะเผื่อถูกใจนะคะ บ้านหลังมุมทำเลดีๆ ราคาเบาๆนะคะ สำหรับในวันนี้ JK โน ขอนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง JK โน ด้วยนะคะ หรือสำหรับท่านใดอยากลงโฆษณาขายบ้านผ่านช่อง YouTube ของ JK โน ติดต่อทักเข้ามาได้นะคะ มีบริการรับลงโฆษณาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ